ลูกกระพรวนโบราณ ที่ว่ากันว่าใครได้ยินเสียงกระพรวนนี้ จะตายภายในเจ็ดวัน จากนั้นหมอผีคำก็เริ่มสวดเสียงดัง พร้อมกับม้วนผ้ายันในมือที่ลุกเป็นไฟก่อนที่มน จะเดินออกไปยืนข้างหน้าแล้วพูดขึ้นว่า แกจะเอาร่างข้าไปไม่ได้อีกแล้ว สมิงนั้นแสแยะยิ้มจนเห็นเขี้ยวยาว แล้วก็กระโจนพุ่งเข้าใส่พิธี หมอผีคำก็ไม่รอช้าใช้จังหวะนั้นขว้างยันเพลิงปะทะเข้ากลางตัวสมิง จนสมิงนั้นมันร้องคำรามและปัดเปลวไฟออก ทิดเคนที่ถือปืนอยู่นั้น ก็รีบลั่นไกลอย่างไม่ลังเลเสียงปืนดังปั้งสั่นสถานไปทั้งป่า กระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางอกสมิงนั้นอย่างจัง จนร่างของมันหงายหลังตีลังกาออกไปด้วยแรงกระสุน แต่กระสุนนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรสมิงนั้นได้มีเพียงแค่รอยช้ำๆที่หน้าอกของมันเท่านั้นเองจากนั้นร่างสมิงนั้นมันก็ลุกพรวดพราดขึ้นแล้ว เดินตรงดิ่งเข้ามาหามนอีกครั้ง ไม่พอต้องใช้เลือดที่เคยถูกมันตรา หมอผีคำพึมพำขึ้นแล้วตะโกน มนทำมันตอนนี้ มนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ควักมีดปลายแหลมที่พ่อให้ไว้ ก่อนที่จะอาบเลือดตัวเองแล้ว พุ่งเข้าแทงไปยังกลางอกสมิงอย่างรวดเร็ว จนสมิงแก่นั้นส่งเสียงคำรามกรีดร้องสุดท้ายดังสถานไปทั้งหุบเขา ก่อนที่ร่างสมิงนั้นจะดิ้นทุรนทุรายเหมือนไฟเผาไปทั้งร่างแล้ว ไม่เป็นเปลวดำละลายลงไปกับพื้นหิน เหลือให้เห็นเพียงกระพรวนโบราณที่ตกอยู่กลางลานพิธี จากนั้นร่างมนก็ทรุดตัวลง ทิดเคนที่เห็นก็ได้รีบไปประคอง เพื่อนไว้แล้วหมอผีคำก็เดินเข้ามาใช้มือวางบนหัวทั้งสองแล้วพูดว่าคำสาปจบแล้ว แต่อาถรรพ์ป่าภูพานจะไม่มีวันหมดไปจำไว้ใครที่มองป่าแค่เหยียบ ก็จะไม่มีวันรอดจากเงาของมัน รุ่งเช้าทั้งสามคนก็เดินออกจากป่าด้วยแสงแรกของวัน กับกระพรวนโบราณที่ถูกฝังไว้ใต้หินศักดิ์สิทธิ์พร้อมยันผนึกสุดท้าย